สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะจะมาแชร์ไทม์ไลน์นะคะด้วยความที่ว่า ตัวเองตื่นเต้นแล้วก็กลัวว่าจะลืมคำถามและไม่อยากที่จะอัดคลิปไว้มันจะนานนะคะเพราะว่า ต้องรอให้จบขบวนการจบ process อะไรก็คืออีกเดือนหนึ่งนะคะ
มาค่ะวันนี้จะพาไปสอบสัมภาษณ์ U.S Citizenship นะคะและที่เห็นนี่ก็คือตามนั้นแหละค่ะพอไปถึงนะคะแต่ว่าวันนี้ก็คือค่าจอดรถนะคะ8เหรียญสำหรับการเดินทางของเรา50นาทีเลยนะคะจากบ้านไปที่ สอบสัมภาษณ์เนี่ยแต่เพื่อนๆทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นนะคะไม่ยากอย่างที่คิดแล้วพอเราไปสอบเสร็จนะคะก็คือมันก็ไม่ยากนั่นแหละ ยากไหมตื่นเต้นนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้สอบก็คือจะตื่นเต้น พอสอบผ่านไปแล้วก็จะมาบอกเพื่อนๆว่า ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะไม่ยากอย่างที่คิดแล้วก็พอสอบเสร็จก็จะบอกว่าการแต่งตัวที่เข้าไปตรงนี้นะคะก็คือแต่งได้ตามสบายเลยหลายชาติหลายภาษาแต่งแบบสบายๆไปเลยนะคะแล้วก็ พอเข้าไปข้างในก็มันก็จะมีขบวนการของมันเองนะคะ แล้วก็พอสอบเสร็จนะ ถึงได้มาถ่ายรูปเนี่ยแหละคน เยอะเลยข้างในก็เยอะนะคะวันนี้น่าจะประมาณที่เรานั่งรวมกันที่ขึ้นเข้าไปออกมานะคะประมาณน่าจะ100ได้นะคะ พอ สัมภาษณ์ผ่านแล้วก็หายห่วงนะคะ ผ่านไป1เปลาะใช่ไหมคะต่อไปก็คือตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างอื่นใช่ไหมคะจะได้ไม่ต้องมาห่วงกังวลแล้วพอสอบสัมภาษณ์เสร็จใช่ไหมก็เที่ยงกว่าหิวข้าวละไปหาอะไรกินกันที่สั่งมาเนี่ยอร่อยนะคะ
การที่จะยื่นขอ สัมภาษณ์เพื่อที่จะเป็นU.S. Citizenship นะคะสำหรับขั้นตอนของเรานะคะการใช้เวลานะ คือ เร็วมากนะคะเร็วมากๆเดี๋ยวจดไว้นะกลัวจะลืมนะคะเดี๋ยวอยากจะเอามาแชร์นั่นแหละ คือapply ใช่ไหมคะ apply วันที่6เดือน เมษายนนะคะ April นะคะ2024ก็คืออย่างที่รู้กันคือ November ปีนี้เขาจะมีการ เลือกตั้งประธานาธิบดีใช่ไหมคะ ทุก4ปีใช่ไหมแล้วทีนี้ รู้สึกว่ามันเร็วมากนะปกติจะ7เดือน8เดือนนะคะ และสำหรับน้องคนหนึ่งก็คือเขาแบบ ทำงาน อยู่ในค่ายทหารอะไรเนี้ยเขา4เดือนเขาก็ว่าเร็วแล้วนะเมื่อปีที่แล้วนะคะแต่สำหรับของเรานี่คือเร็วอะนะคะก็คือ apply เดือนApril นะคะ แล้วทีนี้ วันที่6มี อีเมลมานะคะว่า ได้รับ ค่ายื่นเรื่องแล้วนะคะ ได้รับค่ายื่นเรื่องแล้ว แล้วคือเราก็ต้องมี Account ของเรา นะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้แหละถ้าเผื่อจะ apply นะคะ แล้วก็เราต้องคอยเช็คเรื่อยๆนะคะ จะได้ไม่พลาดว่าเผื่อมันเร็วมันช้าอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ วันที่ 24 นะคะ มีอีเมลมาบอกว่า มี หมายกำหนดการที่จะสอบสัมภาษณ์แล้วนะอะไรอย่างนี้นะ แล้วเราก็รอจดหมายนะคะ แล้ว จดหมายก็มาอีกกี่วันไม่รู้จดหมายมา แล้วบอกว่าเราได้รับสัมภาษณ์วันที่29 เมษนะคะเนี่ยวันนี้แหละค่ะวันที่ 29 แล้วทีนี้สัมภาษณ์ตอน 10โมง5นาทีนะคะ ไปถึง ก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง เพื่อที่จะตรวจเช็คสิ่งของก็เดินเข้าไปมันก็จะเป็น เหมือนเราจะไปเช็คอินขึ้นเครื่องนะคะตรวจกระเป๋านะคะ ตรวจกระเป๋า ใครใส่เข็มขัดไปก็คือถอดเข็มขัด ถอดรองเท้า ถอดแจ็คเก็ตนะคะ แล้วก็เอาโทรศัพท์ออกมา เอา iPad ออกมา เหมือน AirPort นั่นแหละค่ะ ก็เช็คเข้าไปใช่ไหมคะ ก็พอเข้าไป ก็ไปยืนต่อแถวก็ อยู่ในสถานที่เดียวกันนั่นแหละค่ะ ก็มองเห็นกัน แล้วทีนี้พอไปถึงนะคะ ก็คือยื่นจดหมายนะคะ ก็จะมี เขาก็จะมีจดหมายมาในซองนี้นะคะว่าจดหมายนัดสัมภาษณ์นะคะ มีวันและสถานที่นะคะ ก็ยื่นจดหมายในซองนี้แหละ ให้ คนที่ให้เข้าไปแล้วเขาก็จะ ถ่ายรูปแล้วก็สแตมป์ นิ้วชี้ด้านซ้ายก่อน แล้วก็นิ้วชี้ด้านขวา พอเสร็จแล้วเขาก็จะให้จดหมายเราคืน แล้วเขาก็จะบอกว่าให้ไปชั้นไหนเดินไปตรงไหนเดินชั้นไหนอะไรเนี่ยค่ะ ก็พอขึ้นไปก็ไปนั่งรอ นั่งรอ คือเราในจดหมายเรา10:05ใช่ไหมคะ ก็ไปนั่งรอไปถึงประมาณก็ขึ้นไป 10โมง ประมาณ 10โมงนั่นแหละค่ะ พอขึ้นไปประมาณ 10โมงเขาก็จะเรียก number P เท่านั้น P เท่านี้ก็คือมันจะมีตัวย่อหลายตัว ก็คงจะไปแบบยื่นเรื่อง ทำ หลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วทีนี้ จากการที่นับดูนะคะ ห้องประตูที่ห้องสัมภาษณ์นี่ประมาณ 1 2 3 4 ประมาณ 4-5 ห้องนะคะ แต่ว่าพอเข้าไปข้างในห้องอ่ะ มันจะมีอยู่หลายแบบหลายโต๊ะมากนะคะ มันจะเหมือนตอนที่เราไปสอบ green card นั่นแหละค่ะ ไปสัมภาษณ์ green card นั่นแหละ คนที่สัมภาษณ์เราก็จะมาเปิดประตูเรียกเราใช่ไหมคะ ก็ say hi ทักทายเข้าไป ก็เข้าไปเขาก็ถามนะ ก็ดีนะคะ ไม่ต้องตื่นเต้นนะ ขอบอกว่าไม่ต้องตื่นเต้น เพราะว่า ทุกๆคนที่เราถามมาใช่ไหมเพื่อนๆบอกว่าไม่ยากหรอกสอบง่ายๆอะไรเงี้ยแต่เราก็มันก็ตื่นเต้นนิดนึงแหละเพราะว่าเราก็ แต่ไม่เยอะนะตื่นเต้นแค่นิดเดียวเพราะว่ามันสอบสัมภาษณ์ได้2ครั้งใช่ไหมคะถ้าไม่ผ่านก็ไปจ่ายตังค์ใหม่แล้วก็สอบได้2ครั้งแต่เขาก็ให้เราผ่านแหละเขาไม่ให้คำถามอะไรยากๆมาหรอกเดี๋ยวจะมาเฉลยคำถามนะคะว่าเขาถามอะไรเราบ้างนะคะพอขึ้นไปรอเขาก็จะเรียกเรียกเรียก แล้วทีนี้พอเข้าไปใช่ไหมคะเขาให้เอากระเป๋าวางไว้เขาก็แนะนำตัวเขาชื่อเขาใช่ไหมคะก็ ยกมือปฏิญาณว่าจะพูดความจริงนะอะไรเงี้ยนะแล้วก็ yes I do อะไรเงี้ยเขาก็ให้นั่งลงพอนั่งลงแล้วนะคะคือเขาก็จะถาม อย่างแรกเลยถามชื่อเราเราก็บอกชื่อนามสกุลชื่อจริง นามสกุลเก่านามสกุลใหม่ของสามีนะคะแล้วก็ถามชื่อสามีเราก็บอกไปชื่อจริงชื่อกลางแล้วก็นามสกุลใช่ไหมคะเขาก็ถามแค่นี้นะแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า เขาขอดูพาสปอร์ต ID แล้วก็ green card ใช่ไหมคะเขาก็ยื่นให้ แล้วทีนี้ด้วยความที่ตัวเองอะจำหมายเลข SSN ไม่ได้ใช่ไหมคะ สิ่งที่เราเตรียมไปนะ เนี่ยค่ะ เตรียมไปที่คิดว่าเขา จะถามดูนะคะที่คิดว่าเขาจะถามดูต่างๆนะก็คือเตรียมไปเผื่อนั่นแหละเผื่อเขาถามนะคะ แล้วทีนี้พอ หลังจากถามชื่อขอดูอันนี้แล้วนะ เราจำ หมายเลข SSN ไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็เลยยื่นให้เขาว่าเอาไปด้วยเลยไหมคะอะไรเงี้ยเอาไปด้วยเลยไหมเขาก็บอกว่าไม่ต้องเขาบอกเงี้ยเขาก็ดูดูดูแล้วทีนี้เราก็บอกว่าอ๋อที่ฉัน apply มานะฉันแบบเขียนนามสกุลตกไปนะแล้วก็ลืมเขียน งานที่สามีทำแล้วก็ เขียนเดือนที่แต่งงานนะผิดไปอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ยื่นใบที่เราเขียนไว้นะคะที่ปริ้นออกมาแล้วก็ยื่นให้เขาเขาก็แก้ให้นะคะ คือจะบอกว่า ก่อนหน้านี้เราตรวจดูเอกสารใช่ไหมคะ คือรีบส่งไปเราไม่ตรวจทานใช่ไหมรู้ว่ามันผิดแล้วทีนี้ก็เลย ส่งอีเมลไปที่ ส่งอีเมลไปนะคะให้เขาแก้แต่เขาก็ไม่แก้นะคะเขาไม่แก้นะ คือส่งไปแล้วตั้งแต่วันที่12ใช่ไหมคะ แต่พอเราไปอ่ะ เอกสาร ใน iPad นะคะที่เขาให้อ่านเราก็เจออ๋อนี่นะที่ฉันเขียนผิดพวกฉันส่งอีเมลมานะแต่ว่าก็ยังเป็นเหมือนเดิมเขาก็ เอาที่เรายื่นให้ไปเขาก็ไปแก้ให้แล้วเขาก็ให้ตรวจใช่ไหมคะพอตรวจเสร็จก็ให้สาย แล้วทีนี้พออันนี้เสร็จแล้วทีนี้เขาก็ถามชื่อเรา แล้วก็ชื่อสามีนะ แค่นั้นนะ สำหรับตัวเราเองสำหรับอันนี้นะคะ แล้วทีนี้เขาก็ไปถาม civic test ใช่ไหมคะ ไปถาม civic เขาถามข้อมูลนะ เขาถาม 6 ข้อ คือต้องตอบให้ผ่าน 6 ข้อ ไม่งั้นก็ 10 ข้อ แล้วถูก 6 ข้อมันก็ผ่านใช่ไหม ตามที่รู้กัน อันนี้นะคะจะมาเฉลยนะ เขาถามว่า อันหนึ่งข้อแรกเลยนะ เขาก็ถามว่าพร้อมไหมเราก็พร้อมนะ เขาถามว่า What Susan B. Anthony do นะ เราก็บอก she fought for civil rights นะคะ อันนี้ข้อหนึ่งกันนะ เวลาต่อไปก็จะนับมือวางไว้นะคะ เราก็นับไปด้วยนะ เขาถามมากี่ข้อแล้วนะคะ แล้วก็ เขาก็ถามว่า who is the president of the United States now นะ Joe Biden นะคะนะ ข้อ 3 What state border Mexico นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเราก็อยู่แคลิฟอร์เนียอยู่แล้ว เราก็รู้ใช่ไหมก็ตอบแคลิฟอร์เนียนะคะ อ่ะสามข้อแล้วนะ ข้อที่ 4 ประมาณว่าถ้าจำไม่ผิดนะ When was the Declaration of Independence adopted นะ แล้วก็ตอบว่า July 4th 1776 นะคะ ข้อที่ 5 Who is the governor of your state นะคะ เราอยู่ รัฐ วอชิงตันใช่ไหมคะ ของเราก็คือ มันก็จะมีหลาย ๆ คนนะ แล้วแต่จะตอบนะคะ แล้วทีนี้แล้วแต่รัฐนะคะ ข้อ 6 What is one thing Benjamin Franklin is famous for นะคะ เราก็ตอบ the U.S. diplomat นะคะ ก็แค่นี้แหละ ก็คือ you do great นะคะ แล้ว ก็ผ่านไปแล้วก็ไปถามN 400 นะ ก็ไปถามว่า ตึ้ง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 เราก็ตอบ no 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 มานะคะ ก็เสร็จนะ ก็แค่นั้นแหละค่ะ ไม่ถามอะไร ไม่ขอดูอะไรนะคะ จากการที่เราแบบ จากการที่เตรียมไปแบบ สี่ชุดเลยนะคะ คือไม่ขอดูนะ แล้วก็แค่นี้แล้วก็ เข้าไปตอนแรกเขาถามว่า เออเธอ สบายดีไหมอะไรเงี้ยนะคะ เราบอกโอ้เมื่อคืนฉันนอนไม่หลับเลย ฉันตื่นเต้นอะไรอย่างงี้นะเขาบอกไม่ต้องตื่นเต้นหรอกอะไรอย่างงี้นะ ฉันแบบฉันคิดมากนะอะไรเงี้ยเราก็พูดไปพอไปถึงเขาบอก ก็relax นะอะไรเงี้ยแต่เขาเวลาเขาพูดนะคะเขาไม่พูดเหมือน จะบอกว่าเขาไม่พูดเหมือน ใน YouTube นะคะที่เราดูที่เขามา ทำU.S. Citizen Civic Test อะไรให้เราดูนะ คือไม่ดูเคร่งขรึมไม่ดูขนาดนั้นนะคะ N400 ที่เราดูใน YouTube ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็คืออาจจะแล้วแต่คนด้วยแล้วทีนี้คนที่สัมภาษณ์เราก็คือเป็นอเมริกันด้วยแหละ มันก็ฟังง่ายด้วยแล้วดูคำถามที่เขาถามเรามันก็ง่าย จริง ๆ แล้วก็คือ จำให้ได้หมดนั่นแหละ ที่อยู่ใน YouTube ที่เขาก็ฟังไปทำอะไรก็ฟังไปฟังไป เดี๋ยวมันก็จำได้นะคะ คือมันก็ไม่ใช่ยากหรอก ก็จะบอกว่าง่ายมันก็ ไม่ใช่ยากอะแค่จำให้ได้นะคะ แล้วมันมีเพื่อนที่บอกว่าเนี่ยช่วงนี้มันจะเป็น มันคือมันใกล้จะสอบไอ้มันใกล้ที่จะ เลือกประธานาธิบดีเขาก็จะถามแต่ในหมวดของประธานาธิบดีการเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วก็ไม่นะก็อย่างที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ย ก็ถามรวมกันไปหมดนะ แต่ก็ไม่ใช่ยากแล้วก็ อ๋อโอเคนะคะ แล้วอันนี้คือตอน civic test นะคะ พอ civic test เสร็จก็จะไปให้อ่านนะคะ ก็จะเป็นประโยคง่ายๆ ไม่มีตัวยากนะคะ ไม่ต้องกังวล แล้วก็ ตอนอ่านก็ประโยคง่ายๆนะคะ แต่พอตอนเขียนก็ง่ายเหมือนกันของเราได้คำว่า we have to pay taxes นะคะ ก็ถูกนะ we have to pay taxes ก็ง่ายนะ แล้วทีนี้ก็คือผ่านหมดแล้วเขาก็ ผ่านหมดแล้วเขาก็จะให้ชุดนี้มานะคะ ก็ชุดนี้แหละ แล้วก็พร้อมว่า ไป สาบานตนกี่โมง สาบานตนตอนเที่ยงนะ แล้วก็แต่ให้ไปถึง9โมง ให้ไปถึง9โมง45นะคะ เขาบอกว่าให้ไปถึงก่อน ให้ไปถึง9โมง9โมง25นะ9โมง45นะ แล้วก็เวลาเหลืออีกเยอะพวกเธอก็เดินดูอะไร relax ไป อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ แค่นี้ละค่ะสำหรับที่อยากจะ มาแชร์นะคะ อยาก ไม่ต้องกังวลมากค่ะ แล้วก็มันก็เร็วด้วยก็คือฟัง YouTube ที่เขา มีนั่นแหละ ฟังวนไปวนไปเดี๋ยวมันก็จำได้ แล้วก็คำถามที่เขาถามเราเขาอยากให้เราผ่านอยู่แล้วช่วงนี้เพราะว่าเขาอยากให้คนมีสิทธิ์ไปเลือกตั้งใช่ไหมคะ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็วันที่ไปสาบานตนถ้าเผื่อได้วิดีโอได้อะไรมา เดี๋ยวมาแชร์ความตื่นเต้นให้ฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับฟังจนจบ เตรียมเอกสารไปตั้งเยอะ แต่ก็จริงๆแล้วก็คือให้และให้เข้าใจใน N400 ด้วยนะคะ บางทีบางเจ้าไม่ใช่บางเจ้า บางคนนะคนสัมภาษณ์ก็อาจจะถามว่า อันนี้มันแปลว่าอะไรอย่างนี้นะคะ จากการที่ฟังมาและดูมา แต่ว่าของเราอ่ะเขาไม่ได้ถาม